สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีนะคะ บอนสีอันนี้เราเอาออกมาจากกระถางนะคะ เพราะว่าต้นมันแน่นมาก เราก็ว่าจะเอามาทำจำนวนเช่นกันนะคะ เอามาทำจำนวนมาผ่าหัว แล้วก็มาแยกนะคะ มาแยก มาแยกกระถาง เพราะว่ามัน เอ่อ มันออกมาเยอะมากนะคะ ต้นออกมาเยอะมากนะ มันเป็นฟอร์มกอ ก็เลยจับแยกเพื่อจะมาทำจำนวน นี่ดูนะคะเพื่อนๆ ดูเต็มไปหมดเลยนะคะ ลูกๆเต็มไปหมดเลย อันนี้สองกระถางนะคะ สองกระถาง นี่ดูหัว ตอนนี้มีหัวบอนแล้วนะคะ มีหัวแล้ว นี่มีหัวแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาผ่าทำจำนวนแล้วก็แยกลูกๆนะคะ นี่มีทั้งลูกๆของต้นบอนสี อันนี้เราไม่แน่ใจชื่อ เราก็เลย อ่า บอกว่าลูกไม้ไปก่อนนะคะ แต่ใบสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราจะมาทำจำนวนกัน นี่นะคะ นี่ดูหัวเต็มไปหมดเลยนะคะ สองต้นนะคะเนี่ย แต่ว่าแบบฟอร์มกอแน่นๆมาก นี่เราจะมาจับแยกนะคะ จับแยก เพื่อจะทำจำนวนต่อไป โอ้เยอะมาก เกือบสิบต้นนะคะ เกือบสิบต้น มีฟอร์มกอนี่แบบแน่นๆมากเกือบสิบต้นเลย ต้นเล็กต้นใหญ่เต็มไปหมดเลย นี่ก็จะมีรากแข็งแรงเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่าทำจำนวนกัน นี่เต็มไปหมดนะคะเพื่อนๆ นี่ใบสวยนะคะ ใบสวย นี่